สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะเมื่อนี้ก็มาพบกันเนาะจ๊ะกับสูตรคำนวณแนวทางลาวพัฒนานะจ๊ะสปปลาวเนาะข้ามโขงเที่ยวสปปลาวกับสูตรคำนวณ คนเมืองตากนะจ๊ะข้ามโขงไปกินตำลาวกันนะจ๊ะเมื่อนี้ สวัสดีค่ะลุงไก่คนเมืองตากสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับก็ ลุงไก่ Channel นะครับ คนเมืองตากเนาะ เพจคนเมืองตากเฟซคนเมืองตากครับแอปแดงลุงไก่ Channel นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีนัดอีกแล้วครับเนาะ มีนัด กับทางสปปลาวนะครับ ข้ามโขงครับกินตำลาวนะครับเนาะ
ค่ะ
กับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ พอได้อยู่นะครับเนาะ
ค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ตัว
ฟันไม่เดียวนะครับเนาะ
ตัวฟันนะคะ
ตัวเด่นหลักเด่นรุดวิ่งนะครับ อ่า สูตรนะครับสูตรคำนวณนะครับเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดนะครับ
ค่ะ
สูตรคนต่างๆนะครับจะเน้นไปที่ ชุดวินนะครับ ตัวรูดวิ่งแล้วก็ชุดวินนะครับไม่ได้เน้นตัวเจาะนะครับ
ค่ะ
บางครั้งบางทีที่ลุงไก่เจาะให้จับให้เนาะอาจจะ เจาะพลาดนะครับอาจจะจับผิดเนาะจับถูกจับผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี อ่า ลองไปจับคู่ใหม่นะครับเนาะถ้าชอบชอบตัวไหนก็
ค่ะ
จัดเอานะครับ ภายในชุดวินหกตัวที่ลุงไก่ให้ไว้เนาะ
ค่ะ
ครับอ่ะ มาดูวันนี้นะครับสปปลาวหรือ ลาวพัฒนานะครับ สูตรคำนวณแนวทางคนเมืองตากครับเนาะคนเมืองตากเลยครับเด้อ วันนี้วันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะครับ ชุดวิน ลุงไก่จะเน้นไปที่ชุดวินนะครับ
ชุดวินชุดวินหกตัวนะคะท่านผู้ชม
ตัวหลักอ่า ครับ
ก็มีหกสี่ศูนย์สามสองห้าค่ะ
ตัวหลักเด่นรูดวิ่งครับฟันเม็ดเดียวตัวเดียวเข่นๆเนาะ วันนี้เด่นสี่รูดสี่วิ่งสี่นะครับ ลองสองครับลองสองนะครับเดิน
ค่ะ
สามตัวลุงไก่จับให้สองหางนะครับ หางแรก สามสองห้าหางที่สองครับหกสี่ศูนย์นะครับ สองตัวก็จะเป็นสามสองหกศูนย์ สี่ศูนย์หกสี่สามห้าสองห้านะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดไม่อ่าไม่ชอบเนาะที่ลุงไก่จับคู่เนาะก็มาจับใหม่ภายในชุดวินหกตัวที่ลุงไก่ให้ไว้นะครับ
ค่ะ
จะถูกสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับอยู่ที่ชุดวินครับ
ค่ะ
จากสิบอ่าชุดวินหกตัวเนาะ วินออกมาแล้วจะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่สิบห้าชุดสิบห้าหางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงไก่ก็จะตัดออกมาไม่ไม่ได้ตัดนะครับลุงไก่จับเนาะ จับออกมา สามตัวสองหางนะครับ อันนี้ก็ออกมาจากสามตัวเนาะก็แยกมาจากสามตัวนะครับนี่ หรือใครจะ ชอบแบบไหนก็จับเอาเนาะ
ค่ะ
บางครั้งลุงไก่อาจจะจับผิดนะครับจับไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จาก
จะ
หกหางเนาะก็จะเหลือสามหางเนาะ
ค่ะคือ
เป็น ชุด
ชุดชอบ
ชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะชุดชอบส่วนตัว
ไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้เน้นเนาะ
ค่ะ จากชุดวินทั้งหมดหกตัวเนาะวินออกมาก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าคู่นะจ๊ะท่านผู้ชมแล้วก็จากสิบห้าคู่เนาะลุงไก่ก็จะจับออกมาจับออกมาหกคู่ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นตัวชอบของลุงไก่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็จากหกคู่เนาะลุงไก่ก็จะคัดออกมาเป็นตัวชอบพิเศษของลุงไก่เนาะ ก็จะเป็นตัววงกลมสีแดงนะจ๊ะท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวชอบของลุงไก่คนบางตากเนาะซึ่งไม่ลุงไก่บอกไม่ได้เป็นตัวเน้นเนาะจ๊ะก็เป็นตัวชอบส่วนตัวของลุงไก่เนาะจ๊ะ จากสิบห้าลุงไก่ก็จับออกมาให้เหลือหกจากหกก็ เป็นเหลือสามเนาะ หรือท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบที่ลุงไก่จับคัดออกมาก็นำชุดวินไปจับเองนะคะท่านผู้ชม ซึ่งลุงไก่จับออกมาก็ชุดวินไม่ได้ทิ้งนะคะท่านผู้ชมไม่ได้คัดออกไม่ได้อะไรนะคือลุงไก่จับในตัวที่ลุงไก่ชอบค่ะ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็นำชุดวินไปจับเองได้นะคะ
นะ ครับแล้วอันนี้นะครับ ที่วงกลมไว้นะครับไม่ไม่ได้เน้นนะครับ แต่ว่าชอบนะครับชอบ
ค่ะ
ชอบพิเศษเนาะชอบส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
หกสี่ศูนย์ หกสี่หกศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
ค่ะ
กับซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดสี่ไว้นะครับวันนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ ตัวสองก็อย่าทิ้งนะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้ง หลักแล้วก็รองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีสิทธิ์มาทั้งชอบและไม่ชอบชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าชอบตัวนี้มากกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็ชอบน้อยกว่านิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่ะดู
ตัว ตัวเนาะตัวออกกำลังกายเนาะตัววิ่งรูดเนาะออกกำลังกายก็ส่วนมากจะมา
ครับ
มาทั้ง
ไม่ ไม่ค่อยพลาดเนาะ
ค่ะไม่ค่อยพลาดมาทั้ง
พลาดก็พลาดน้อยนะครับ
ค่ะทั้งเด่นไม่มาเด่นก็มารอง
ครับ
คือสองตัวนี้ก็คือมามาทุกครั้งค่ะท่านผู้ชมมาทุกที่ลุงไก่คัดออกมานะคะคัดเป็นตัวเด่นออกมาค่ะตัวเด่นและตัวรอง
พระเอกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพระเอกอยู่ตรงชุดวินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพระรองไปนะครับ
<laughs> พอเน้นไปที่ชุดวินนะคะท่านผู้ชม
ครับเน้นชุดวินนะครับ
ค่ะบางครั้งลุงไก่ก็จับคู่ให้ผิดเนาะก็ส่วนมากจะไปแตกในชุดวินค่ะ
อ่ะแคปไว้ครับ
ค่ะ
แคปไว้
โอเคค่ะ
ครับ สูตรคำนวณครับแนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่เข้าตลอดแล้วก็ไม่หลุดตลอดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สูตรหลุดรอวันเข้าสูตรเข้ารอวันที่จะหลุดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่มีสูตรไหนอาจารย์ท่านใดที่จะให้ ถูกทุกงวดเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปค่ะ
ครับปนปนกันไปครับ ครับสูตรหลุดต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆนะครับเลยทั้ง เอฟ ซี ป้าโยพารวย แม่ตุ๊กคนเดิมเนาะ
ค่ะ
คนเมืองตากนะครับ หรือลุงไก่ Channel นะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับถ้าสูตรมาเย่อย่างเดียวนะครับ
<laughs>
อ่ารอลุ้นนะครับว่าวันนี้
ค่ะ
จะมาตัวไหนครับ จะมาหรือไม่มาครับอ่ามาดูครับ
ค่ะ
รอดูเย็นนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ ลุงไก่ Channel คนเมืองตากครับขอจบคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ลุงไก่ Channel คนเมืองตากนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือกำลังใจครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ